ความสำคัญของความกระตือรือร้น พลังเงียบที่ผลักดันชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า เมื่อเราพูดถึงความสำเร็จ หลายคนอาจนึกถึงสิ่งต่างๆ เช่นความสามารถทักษะประสบการณ์ หรือแม้แต่โชค แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามไป ทั้งที่มันคือ แรงขับเคลื่อนที่สำคัญไม่แพ้สิ่งใดเลยนั่นก็คือความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นคือพลังใจที่ทำให้เราลงมือทำด้วยความเต็มใจและมีความสุข เป็นประกายภายในที่ผลักดันเราให้ก้าวต่อ แม้เส้นทางจะเหนื่อยยากแค่ไหน คนที่มีความกระตือรือร้นมักเปล่งประกายออกมาจากภายใน โดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากมาย ลองคิดภาพตามนะครับ ระหว่างคนสองคนที่ทำงานเหมือนกัน คนแรกทำไปเพราะต้องทำ ส่วนอีกคนทำด้วย ใจที่อยากทำ ผลลัพธ์ของทั้งสองย่อมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพียงคุณภาพของงานแต่รวมถึงบรรยากาศและความรู้สึกที่ส่งต่อให้คนรอบข้างด้วย หนึ่ง ความกระตือรือร้นคือแหล่งพลังงานภายในที่ไม่รู้จบ หลายครั้งเรามีความรู้มีความสามารถแต่กลับไม่ลงมือทำอย่างจริงจัง เพราะขาดแรงกระตุ้นขาดไฟในใจความกระตือรือร้นจึงเปรียบเสมือน เชื้อเพลิงที่จุดให้เครื่องจักรชีวิตเดินต่อไปได้อย่างไม่หยุดยั้ง นักจิตวิทยามักอธิบายว่าคนที่กระตือรือร้นจะมองทุกงานเป็นโอกาสเรียนรู้ ไม่ใช่ภาระพวกเขาจึงสามารถทำงานหนักได้โดยไม่รู้สึกหนักหน่วงเกินไป เพราะพลังใจเป็นสิ่งที่คอยเติมเต็มอยู่เสมอ สอง ความกระตือรือร้นสร้างแรงบันดาลใจทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ความกระตือรือร้นไม่ใช่แค่สิ่งที่เรารู้สึกเท่านั้น แต่มันคือพลังงานที่ส่งต่อได้เวลาคุณเห็นใครสักคนที่ทำงานด้วยไฟที่แรง มุ่งมั่นจริงจังมันทำให้เราอยากลุกขึ้นมาสู้บ้าง ไม่ต่างจากกองไฟที่ลุกโชนแล้วเปลวไฟก็กระจายไปจุดไฟให้ฟืนกองอื่นๆติดตามมา องค์กรที่มีทีมงานกระตือรือร้นย่อมมีชีวิตชีวามากกว่าองค์กรที่คนทำงานเพียงเพราะต้องทำ ความกระตือรือร้นจึงเป็นเหมือนหัวใจในการสร้าง วัฒนธรรมที่ดี สาม ความกระตือรือร้นช่วยเปลี่ยนมุมมองต่ออุปสรรค อุปสรรคเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะเรียนทำงานหรือใช้ชีวิตแต่สิ่งที่ทำให้เราต่างกันไม่ใช่ปัญหาที่เจอ แต่คือท่าทีที่เรามีต่อมัน คนที่ขาดความกระตือรือร้นมักมองอุปสรรคเป็นกำแพงที่กั้นทาง แต่คนที่มีความกระตือรือร้นมักมองว่าเป็นบันไดที่ใช้ปีนขึ้นไปสู่ความสำเร็จคนกลุ่มนี้จะไม่ถามว่าทำไมมันยากจัง แต่จะถามว่าแล้วเราจะหาวิธีทำให้มันเป็นไปได้อย่างไร สี่ ความกระตือรือร้นทำให้เราพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ในโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความรู้และทักษะที่มีอยู่ในวันนี้ อาจไม่เพียงพอสำหรับวันพรุ่งนี้ คนที่มีความกระตือรือร้นจะมีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่เรียนไม่หยุดอยู่กับที่ เมื่อมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พวกเขาจะคว้าไว้เสมอไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือฟังบรรยายอบรม หรือแม้แต่การสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัวเพราะทุกสิ่งคือโอกาสในการเติบโต ห้า ความกระตือรือร้นคือกุญแจไขสู่โอกาส หลายครั้งที่คนเราได้รับโอกาสไม่ใช่เพราะเก่งที่สุดแต่เพราะแสดงออกถึงความตั้งใจและความพร้อมที่จะเรียนรู้ ความกระตือรือร้นทำให้เราโดดเด่นในสายตาคนอื่น หัวหน้างานครูหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานย่อมอยากมอบหมายงานและโอกาสใหม่ๆให้กับคนที่แสดงออกว่าพร้อมที่จะลงมือทำด้วยใจจริง มากกว่าคนที่ทำเพียงขอไปที่ หก ความกระตือรือร้นกับความสุขในชีวิต เมื่อเราทำสิ่งต่างๆด้วยใจที่กระตือรือร้นเราจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความหมายมากขึ้น การตื่นขึ้นมาแต่ละวันไม่ใช่เพียงแค่เพื่ออยู่รอด แต่เพื่อสร้างคุณค่า ความกระตือรือร้นจึงเชื่อมโยงโดยตรงกับความสุขในชีวิต วิธีปลูกฝังความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด แต่มันสามารถปลูกฝังได้ดังนี้ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนเมื่อรู้ว่าเราทำสิ่งต่างๆไปเพื่ออะไรใจก็จะมีไฟ สอง มองหาข้อดีในสิ่งที่ทำแม้จะเป็นงานเล็กๆก็สามารถมองว่าเป็นการฝึกฝนตัวเอง สาม อยู่ใกล้คนที่มีพลังบวกพลังงานส่งต่อกันได้อยู่ใกล้คอนมีไฟเราก็จะติดไฟไปด้วย สี่ ให้รางวัลตัวเองเมื่อก้าวหน้าเล็กน้อยก็สำคัญเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้ไฟไม่มอด ห้า ฝึกมองอุปสรรคเป็นโอกาสทุกปัญหามีบทเรียนเสมอ สรุป ความกระตือรือร้นคือพลังเงียบที่ผลักดันให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า มันทำให้เรามีแรงใจในการลงมือทำ ไม่ยอมแพ้ง่ายสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งตัวเองและคนรอบข้าง ช่วยให้เราพัฒนาและเปิดรับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ดังนั้นหากคุณอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าจะในเรื่องเล็กหรือใหญ่อย่าลืมใส่ ความกระตือรือร้น ลงไปในทุกสิ่งที่ทำเพราะมันคือไฟที่จะทำให้เส้นทางชีวิตของคุณไม่มืดมน และจะส่องนำทางไปสู่เป้าหมายที่ใฝ่ฝัน